สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยกับผมก๊อฟเมกะโมโต
ผมโอเมกะมาโตครับ
มีของ rare item มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับ
ครับ
ต้องบอกเลยนะครับตั้งแต่วันแรกที่ลงรูปรถรุ่นนี้ไป
ครับ
โอ้โหคอมเมนต์กระทู้เนี่ยแบบ
โหยาวเหยียดเลยใช่
เยอะมาก นะครับบอกเลยนะครับว่าอยู่ในมือของนักสะสมเขาไม่ได้มีแค่คันนี้คันเดียว
ครับ โอ้มีหลายคันเลยนะ
ผมเจอมาเลยจัดมาให้กับคุณผู้ชม
ใช่ครับ
สวยมาก
แล้วคือเราไปเที่ยวยังไงให้ได้รถมาเนี่ย
ใช่ และต้องบอกกับคุณผู้ชมอีกอย่างหนึ่งนี่คือสภาพสดๆที่เพิ่งลงจากหลังรถสไลด์
ใช่ครับ
รถใช้งานวิ่งทางไกลได้ทุกอย่างปกติ
ใช่
มีบางอย่างที่ผมต้องเก็บให้กับคุณผู้ชมนั่นก็คือตอนนี้มันจะมีเสียงคอมแอร์ที่ดังใช่ไหม
ใช่เหมือนสายพานมันหย่อนนิดนึง
อ่ามันจะดังวิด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 อันนี้ทางร้านเก็บให้
วิดวิดหน่อย ครับ
กระจกไฟฟ้ารู้สึกว่าจะใช้ไม่ได้อยู่
ซ้ายข้างซ้าย
ตรงนั้น
ใช่
ก็มีเก็บให้สองจุด
ประมาณนี้
นอกนั้นคือใช้งานได้ปกติก่อนออกตรวจเช็คสภาพเครื่องยนต์ทุกอย่างให้อีกรอบหนึ่งนะครับไปพบกับเจ้าคันนี้นะครับตัวนี้นั่นก็คือเจ้า
ครับ
ดับเบิลยู หนึ่งสองสาม นะครับ ซี อี
ครับ
หรือว่าคูเป้รหัสของเธอนั่นก็คือ สองแปดศูนย์
E
อี นะครับรถคันนี้เป็นตัวหกสูบด้วยนะ
ใช่แล้วครับ
โอ้โห แลไปไหน
ใช่
แลแค่นี้ยังไม่พอรถปีแปดแปดนะครับหลังคามีรูอีก
ใช้งานได้ปกติด้วยนะ
ใช่นั่นก็คือมีซันรูฟมาให้อีกไปชมสภาพกันเลยดีกว่าครับ
ใช่ครับ
มาครับจะพาคุณผู้ชมนะครับมาชมสภาพของเจ้า ซี อี คันงามคันนี้นะครับ
ครับผมก็ก่อนอื่นเลยนี่โลโก้ดาวลอยของเขานะครับผมก็ถือว่าสภาพยังคงสวยงามอยู่นะครับผมสปริงเกี่ยวเขานี่ปกติเลยนะครับกระจังหน้าโครเมียมเงาสวยงามตรงกลางก็ไม่มีซี่หักไม่มีฟันหลออะไรนะครับผมทะเบียนอันนี้เป็นงองูสบฤษีเก้าห้าเจ็ดเจ็ดกรุงเทพมหานครอันนี้แอบสวยนะ
ครับ ครับ
ให้กับรถไปเลยนะครับผมแล้วก็จะมีฐานป้ายเนี่ยที่เป็นของเจ้ารถสเปคยุโรปเขาด้วย
ครับ
อ่าถ้าคุณผู้ชมมีป้ายแบบยุโรปมาใส่มันเท่ๆนะแล้วมีกรอบกรอบแบบนี้รองรับอยู่แล้วนะผมบอกเลยว่าใส่ไปเนี่ยดูดิสวยงามมากๆแน่นอนนะครับผม
ครับ ครับ
เลนไฟหน้าถือว่าสภาพใสสวยงามเลย reflector ข้างในโครเมียมยังเงาสวยงามอยู่นะครับผมแล้วเป็นตัวเลนไฟหน้าเป็นของ Bosch ด้วยนะครับผมก็
คือ
เดิมๆสวยงามเลย
ครับคือรถคันนี้นะครับเจ้าของเก่าเนี่ยเขาทำไว้พร้อมใช้อยู่แล้ว
ใช่
นะครับแต่ทำไว้จอด
จอดใช่
จอดจอดไว้ซะส่วนใหญ่แต่พร้อมใช้ทุกอย่างอยู่แล้วนะครับ
ใช่ ใช่แล้ว
เราแค่มาเก็บให้อีกเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง
คือเนี่ยถ้าเนี่ยระหว่างคลิปเนี้ยรีวิวเนี่ยอยากจะบอกคุณผู้ชมก่อนเลยว่าอันนี้คือสภาพที่เราไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช่สดๆเลย
เพิ่งเพิ่งลงจากสไลด์ออนไม่สักชั่วโมงที่แล้วมีแค่การล้างรถเท่านั้น
ครับ ใช่
แล้วก็มารีวิวเลย
ใช่
เพื่อให้คุณผู้ชมเห็นเลยว่าสภาพคันนี้พื้นฐานมันมาเนี่ยสวยสักแค่ไหน
สวยอยู่แล้ว ใช่นะครับ
ครับผมก็นี่เลยล้อ Mercedes benz เขานะครับสภาพล้อแม็กเป็นไงผมบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับผมแล้วก็ยางเป็นปีที่ยี่สิบเอ็ดด้วยดอกยางคุณผู้ชมก็ไปใช้งานได้อีกนานเลยนะครับผม
ครับ
คิ้วรอบคันนี่บอกเลยว่าถือว่าสภาพสวยเกือบทุกชิ้นเลยนะ
ใช่ครับ
ไม่มีบุ๋มไม่มีระยิมเลยนะชิ้นนี้นะครับผมแล้วก็โครเมียมของเขายังเงาสวยงามเลยกระจกข้างยังโครเมียมเงาสวยงามเช่นกันนะ
ครับ ครับ
แล้วตรงขอบกระจกนี่สังเกตมันจะไม่เหมือนตัวที่เป็นสี่ประตูธรรมดานะเห็นปะ
ครับ
ตัวขอบตรงนี้เขาจะเป็นโครเมียมชิ้นใหญ่เลยนะ
ครับ
สภาพสวยงามเลยนะครับผมแล้วของของเขาก็ยังอยู่ทั้งครบๆเลยนะทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลังแล้วก็ข้างบนนี่เห็นปะ
ครับ
โครเมียมเงาสวยงาม detail บอกเลยว่าคันนี้สวยเลยนะครับผม
ครับแล้วก็มันจะมีตำหนิอยู่หน่อยหนึ่ง
นี่นี่ตรงนี้
พวกยางขอบกระจกเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะครับอันนี้ทางร้านไม่ได้ทำให้นะ
นี่ ครับ
คุณผู้ชมเปลี่ยนเองหรือถ้าเกิดว่าคิดว่าหาที่เปลี่ยนไม่ได้ไม่อยากเสียเวลาเมกะโมโตจัดการวิ่งเปลี่ยนให้เบิกบิลตามจริงครับ
ใช่แล้วครับผมแล้วก็นี่เลยตัวคิ้วโครเมียมด้านหลังเขานี่เห็นไหมอันนี้ก็ยังคงเงาสวยงามทั้งเส้นเช่นกันนะครับผมอยู่กันครบๆเลยนะ
ครับ
ล้อแม็กด้านหลังเขานี่เป็นไงสภาพล้อแม็กสวยงามเลยนะครับผมดอกยางลึกๆพร้อมใช้งานเป็นยางปียี่สิบเอ็ดเช่นกันครับ
มาชมฝั่งด้านซ้ายของเธอกันบ้างนะครับ
ครับผมด้านหน้าฝั่งข้างซ้ายเลยนี่เลนไฟก็ของเขาก็ยังคงใสสวยงามเช่นกันนะครับผมและเป็นของยี่ห้อ Bosch เลยนะครับแล้วก็ reflector หน้าก็ยังถือว่าสภาพสวยงามนะครับผมกันชนหน้าก็ยังถือว่ายังเงาสวยงามอยู่นะยางที่กันชนเขายังแนบสนิทสวยงามเลยมาครบๆทั้งเส้นเลยนะครับผม
ครับ คือใครได้คันนี้ไปนะครับผมบอกเลยนะครับว่าโชคดีมาก
ใช่
คุณไม่ต้องไปเสียเวลานั่งปั้นกันเลยนะครับ
ใช่แล้ว
เพราะว่ารถเนี่ยเขาพื้นฐานเข้ามาสวยและดูดีอยู่แล้วนะครับ
ใช่แล้วต้องบอกคุณผู้ชมว่า ซี อี ตอนนี้นะอีกนิดเดียวนะมันจะเป็นน้องจะเป็นน้องๆห้าร้อย เอส อี ซี ก็คือห้าร้อยเซกแล้วนะ
ใช่
ราคาเขาก่อกันขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะ
ไปไกลแล้วนะครับถ้าเป็นเครื่องเดิมนะ
แล้วสวยๆมันแล้วสวยๆมันหายากขึ้นทุกวันเหมือนกันด้วยนะ
ใช่ใช่ครับ
ครับผมนี่คิวด้านฝั่งข้างซ้ายเขาสวยงามล้อแม็กสวยงามดอกยางพร้อมใช้งานปียี่สิบเอ็ดเลยนะครับผม
ครับ
ภาษีคันนี้มันเป็นสิบเก้ากันยาสองห้าหกหกแต่ว่าเดี๋ยวเราจัดการต่อให้
ครับ ฟรี
ฟรีเลยก็เป็นปีหกเจ็ดเท่ากับคุณผู้ชมใช้ภาษีได้เกือบหนึ่งปีเต็มนะ
ครับ
คุณก็ผู้ชมก็ไปใช้งานได้เลยนะครับผมนี่ฝั่งข้างซ้ายกระจกขาวโครเมียมเงาสวยงามมากๆเช่นกันนะครับผมก็คิ้วด้านซ้ายนี่เป็นไงแนบสนิทสวยงามนะครับผม
ครับ
หน้ากลางท้ายนี่เงาสวยงามทั้งเส้นเลยนะครับผมไม่มีบุบลักยิ้มเลยแล้วก็
ครับ
ตัวโครเมียมที่ขอบกระจกนี่ไหมเงาสวยงามเช่นกันนะครับผมแล้วของเขาเนี่ยคืออยู่ครบทั้งเส้นกรอบนี้เลยก็ยังคงเงาสวยงามอยู่นะครับผม
เช่นกันนะครับยางขอบกระจกนะครับไม่สวยนะครับตรงนี้นะครับเหมือนกันกับฝั่งนู้นสองฝั่งนะ
ครับ ใช่แล้ว
จัดการเอาเองนะไม่ได้จัดการให้นะครับ
ครับผมแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมขี้เกียจเบิกก็บอกเมกะมาเดี๋ยวเราจัดให้ค่าค่าใช้จ่ายเบิกตามจริงนะครับ
อ่า ใช่ครับ โหเรามีแหล่งเบิกอะไรหนึ่งสองสามอ่ะผมบอกเลยทุกชิ้นน่ะ
โอ้โหเยอะนะ
ครบ
ใช่แล้วก็
ครบเลย
แล้วคือต้องบอกว่าหนึ่ง สอง สามทุกวันนี้คือแบบ ถ้าแบบ ซี อี อย่างเงี้ยบอกเลยนะคุณผู้ชมเอาไปเก็บสะสมไงก็มีมูลค่า
ครับ ใช่ครับ
ดูดีแน่นอนนะครับผมแล้วก็ล้อหลังนี่ล้อแม็กสภาพเขาสวยงามเลยนะครับผมแล้วก็ดอกยางปียี่สิบเอ็ดเช่นกันยางพร้อมใช้งานได้อีกยาวเลยครับ
มาต่อกันที่บั้นท้ายนางงามแล้วกันของเจ้าหนึ่งสองสามคันนี้นะครับให้คุณผู้ชมได้ดูก่อนเลยนะฮะ
ครับผม ครับ นี่เลยนี่ด้านท้ายสองแปดศูนย์โครเมียมเงาสวยงามเลยครับผม C Coupe E หัวฉีดนะครับผมง่ายๆอยู่ครบถ้วนเลยนะครับ
ครับ อุ้ยเป็นหัวฉีดด้วยเหรอ
อ้าวรหัส สองแปดศูนย์ C แล้วที่ผมที่ผมเน้นว่าเป็น E อ่ะ
ครับ
ก็คือคันนี้ได้เป็นเทคโนโลยีที่เป็นระบบหัวฉีด เค เจ็ด แล้วก็
ครับ
เดี๋ยวไปเล่าต่อใน part ของเครื่องยนต์แล้วกัน
อ่า
อ่าครับผมก็นี่ไฟท้ายของเขาด้านหลังนี่ฝั่งข้างซ้ายนะสภาพถือว่ายังสวยงามเลยนะครับผมแล้วก็ Mercedes benz เงาสวยงามเลยแล้วก็ไฟท้ายฝั่งด้านขวาก็ยังคงอยู่ในสภาพที่สวยงามเช่นกันนะครับผมนี่คิ้วโครเมียมด้านล่างก็สวยงามเลยนะแนบสนิทผมต้องบอกว่าชิ้นนี้เงาสวยงามมากเลยนะ
ครับ
กันชนด้านหลังเขาก็อยู่ในสภาพที่สวยงามมากๆเช่นกันนะครับผมแล้วก็ขอบยางด้านล่างนี่แนบสนิทสวยงามเลยนะครับผม
ครับ ครับ
มาห้องสัมภาระกันหน่อยปุ้งเข้าไปเลยนี่
อ่า ดูสิห้องสัมภาระนะครับเขาทำมาให้คุณผู้ชมนะครับกริบมากนะครับดูดิ
อุ้ยเรียบร้อยมากเลยนะ
เรียบร้อยสวยงามมาก
ใช่ครับผมเนี่ยอย่างด้านข้างเนี่ยพลาสติกเดิมของเขาก็ยังคงสวยงามเลยนะแล้วก็ด้านหลังครับตรงนี้เห็นไหมดูดิ
นะครับ ครับ
บอกเลยว่าเป็นท้าย ซี อี ที่ถือว่าสภาพสวยเรียบร้อยมากนะ
สวยเรียบร้อยเลย
เพราะว่าแค่เอาที่ผมขอเท้าความนิดนึงเพราะว่าถ้ายังเป็นแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ประตูอะ
ครับ
เมื่อเช้าเนี่ยเราเพิ่งไปดูมาคันหนึ่งด้วย
ครับ
ยังสวยไม่ถูกใจเลยเลย
ใช่
แต่ ซี อี เนี่ยรถมีน้อยกว่าตัวสี่ประตูอีกเยอะเลย
ครับ
แล้วคุณผู้ชมคิดว่าสภาพสวยๆก็คงต้องยิ่งน้อยตามไปอีกถูกปะ
ครับ
แต่ที่เราให้ดูคันนี้บอกเลยว่าสวยถูกใจแน่นอนนะครับผม
ครับ
ด้านล่างเลยนี่ก็คือยางอะไหล่อ่ะเขามีให้เจ้าของเก่าแต่ว่า
ลืมเอามา
วันที่ผมไปเอาอ่ะเพราะคือผมเอาขึ้น slide on ใช่ไหม
ครับ
แล้วเราก็รีบไง
ครับ
เราโลกเองไงเรารีบรีบรีบเอาขึ้นมาแล้วผมก็เลยไปลืมหยิบยางอะไหล่มาให้แต่ว่า
ทำไมทำไมทำไมถึงรีบรู้ว่ากลัวเขาไม่ขาย
กลัวเขาไม่ขาย
<laughs>
<laughs> จากใจจริงเลยกลัวเขาไม่ขายพอเขาตกลงกับเราได้ปุ๊บผมเออขึ้น slide on ก่อนเลยรีบก่อนเลย
รีบเลยอ่า ครับ
ก็ล้อแม็กเนี่ยล้อเอ่อล้ออะไหล่เดิมเขาเนี่ยเราเดี๋ยวกลับไปเอามาให้นะครับผมแล้วก็แม่แรงแขนเดียวเขามีให้เช่นกันนะครับ
เดี๋ยวกลับไปเอามาให้ ครับ ครับ
สำหรับฉุกเฉินเลยอยู่ครบเลยครับ
มาต่อกันที่ด้านเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้กันบ้างนะครับอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมมาแล้วนะครับว่าตัวนี้เป็นตัวหกสูบด้วยนะครับ
ครับ ใช่แล้วคือขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้นะครับจะเป็นรหัส เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับผมเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองพันแปดร้อย ซีซี เป็นหกสูบแบบเรียงนะครับผมแล้วก็
ครับ
ที่ผมบอกไปแล้วก็คือว่า มันคันนี้มันได้เป็นหัวสูหัวรถแบบเป็นหัวฉีดแล้ว
ครับ
ซึ่งหัวฉีดของเขาอันนี้ก็จะเป็นระบบ เค เจ็ด ก็เป็นเขาเรียกเป็นเทคโนโลยีของ Mercedes-Benz ในยุคนั้นแล้วกันนะ
ครับ
ก็บอกเลยว่ามันจะดูแลง่ายกว่าตัวที่เป็นคาบูนะเพราะว่าเวลาเครื่องยนต์เย็นๆบางทีมันชึ่งเดียวติดเลยหรือว่าบางทีถ้าคนผู้ชมบางคนขับรถแบบคาบูไม่เป็นนะบางทีเราเกิดไปสตาร์ทอะไรเงี้ยน้ำมันท่วมอะไรก็
ครับ ครับ ครับ
ต้องคนที่เข้าใจรถเขานิดนึงแต่ว่าแล้วแต่คนชอบนะเพราะก็มีบางคนก็ชอบรถคาบูมากกว่านะเพราะมันก็จะมีเสน่ห์ของเขาไปนะครับผมแต่แต่สำหรับคันนี้มันเป็นหัวฉีดแล้วก็ทำให้คุณผู้ชมเนี่ยที่แบบกำลังจะเล่นรถเก่าแล้วกัน
ครับ ครับ ใช่ แล้วแต่ชอบ ครับ ครับ
ก็จะสามารถขับได้ง่ายง่ายได้นะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าผมเคยเห็นบางสำนักนะเขาเอาเครื่อง เค เจ็ด ตัวนี้ไปจูนอ่ะเอ็มหนึ่งหนึ่งศูนย์
ครับ
ตัวนี้วิ่งดีเลยนะ
ครับ
แล้วมันไม่ได้ดูแลยากอย่างที่คิดด้วยนะครับผมช่างเบนซ์ทั่วไปบอกเลยว่าซ่อมดูแลทั่วถึงได้แน่นอนนะครับผมแล้วก็เพจเดิมพูดตัวของเขานี่นะยังอยู่นะครับผมแล้วก็เพจแผ่นนี้นี่ก็ยังอยู่เช่นกันนะครับผมแล้วก็ที่พี่ก๊อฟบอกว่ามันจะมีเสียงสายพานนิดนึงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเพราะคอมแอร์เขาเปลี่ยนมาใหม่
ครับ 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 ครับ
บางทีช่วงสายพานอะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่เข้าที่เข้าทางนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะการเอาให้มันไม่มีเสียงนะครับผมแต่สิ่งที่ผู้ชมได้แอร์เย็นเจี๊ยบแน่นอน
ครับ โหโคตรเย็นนะ
แอร์หนาวเลยแหละ
ใช่ แอร์นึกว่าไม่ใช่รถคลาสสิก
ใช่ครับผม
มาครับก่อนจะชมภายในของเจ้า ซี อี คันนี้นะครับผมจะให้คุณผู้ชมได้ชมแผงประตูกันก่อนนะครับ
ครับ
รถคันนี้นะครับ ภายในของเธอเป็นสีดำนะครับ
ใช่แล้ว
แผงประตูนะครับ อยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับ สังเกตดูนะครับ ไม่มีมือหมุนประตูนะครับ เพราะรถคันนี้ใช้กระจกไฟฟ้านะครับ
ใช่แล้วครับ
แต่ณตอนนี้นะครับ กระจกไฟฟ้าไม่สามารถขึ้นลงได้
ครับ
ผมจะจัดการให้มันกลับมาเป็นปกตินะครับ
ใช่แล้ว
ส่วนกระจกด้านข้างนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นระบบมือหมุนแบบนี้มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ
ใช่แล้วครับผม
ใช้งานได้ครบทั้งสี่ทิศทางนะครับ
ใช่แล้ว
อ่ะต่อกันที่ภายในเธอเลยเบาะ
บอกเลยว่าเบาะสภาพคือสวยงามมากเลยนะพี่ก๊อฟเบาะอันนี้จริงๆแล้วเจ้าต้องบอกว่าเจ้าของเก่าเขาเพิ่งแบบ
ครับ
restore เบาะมาใหม่เลยนะ
ใช่ครับ
ผมเพราะว่าวันที่เราไปซื้อเนี่ยเจ้าของเขาเพิ่งลอกพลาสติกออกเลย
ดูดิคุณเชื่อไหมล่ะดูด้านหลังดิ
พี่ก๊อฟดูด้านหลังนี่ดูด้านหลังเนี่ย
เห็นไหมพลาสติกยังอยู่เลย
ข้างหลังอะคือยังอยู่ใช่ไหมเพราะว่าตอนตอนหน้าเนี่ยคือเจ้าของเขาเขายังแบบมีการใช้รถอยู่ต่อเนื่องที่พี่ก๊อฟบอกใช่ไหม
ดูดิ เห็นไหมฮะ ครับ ครับ
วันที่เราไปไอ้ฝั่งนี้เพิ่งลอกออกเอง
ครับ
เห็นไหมสภาพหนังเขาเลยสวยงามมากๆเลยนะ
แล้วนั่งสบายมาก
ใช่แล้วก็เนี่ยตรงกลางไม่มีได้ไม่มีขาดหนังไม่มีปีเลยนะบอกเลยว่าสภาพหนังเขาคือสวยงามเลยนะครับ
ครับ มาต่อกันที่คอนโซลของเธอกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมนี่เลยสภาพคอนโซลเขานะนี่ช่องแอร์ลายไม้ของเขาก็อยู่ในสภาพที่สวยงามเลยนะครับผมคอนโซลหน้านี่ก็ยังถือว่าสภาพสวยงามอยู่นะ
ครับ ครับ
ช่องแอร์ตรงกลางนี่อยู่ครบถ้วนเลยนะครับผมช่องแอร์เขายังอยู่ครบๆกันปรับได้ปกติอยู่นะครับปุ่มตรงกลางนี่ยังอยู่ครบๆเลยแล้วก็ช่องแบบปรับแอร์นี่ยังใช้งานได้ปกติเช่นกันนะครับ
ครับ
วิทยุเป็นของ เจ วี ซี มานะครับผมเป็นระบบ ซี ดี นะครับผมก็ระบบยังอยู่นะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่เคเบิลของเขานะ
ครับ
หัวเกียร์ลายไม้สภาพสวยงามเลยแล้วนี่ช่องแป้นเกียร์เดิมของเขานะครับผมก็สภาพสวยงามมากๆเช่นกันนะและที่พี่ก๊อฟบอกว่าคันนี้เป็นกระจกไฟฟ้าใช่ไหมนี่
เดี๋ยวมึงข้ามเกียร์ เกียร์ออโต้
ระบบอัตโนมัติ
เออ
ก็บอกเลยว่าคุณผู้ชมที่อยากขับรถคลาสสิกแต่ไม่อยากขับเกียร์ธรรมดาก็ขับง่ายๆสบายๆนะครับผมแล้วก็กระจกไฟฟ้านี่เลยก็จะเป็นปุ่ม
ครับ ครับ
control อยู่ตรงนี้นะสภาพปุ่มเขาก็ยังคงสวยงามอยู่นะครับผมตัวปุ่มฉุกเฉินยังอยู่ครบนะครับ
ครับ
ที่วางของด้านข้างนี่สภาพสวยงามเลยและที่เท้าแขนเขาก็มีมาให้เช่นกันนี่เอามานะ
โอ้โห เป็นไง
สบาย
มาชมทางด้านแผงประตูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับแผงประตูฝั่งคนขับของเธอนะครับยังอยู่ในสภาพที่สวยงามเช่นกันนะครับเพราะว่าเขาทำมาแล้วเรียบร้อยนะครับ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวเรามาเทสระบบไฟฟ้ากันเลยนะครับ
ครับผมอ่ะขออนุญาตสักครู่นะครับเปิดสวิตช์กุญแจกัน
ครับ
นี่ อ่าลงนะครับ
อ่าลง
ขึ้นนี่ก็กระจกใช้งานได้อยู่นะครับผมแล้วก็คันนี้เป็นกระจกแบบ frameless มาด้วยนะครับผมก็เสริมความสปอร์ตของเขามากยิ่งขึ้นนะครับ
ใช่ครับ เช่นเคยนะครับกระจกมองข้างนะครับของเธอเป็นระบบปรับมือ
ปรับมือ
นะครับใช้ได้ทั้งสี่ทิศทางเช่นกันนะครับแต่อย่าไปปรับมันเยอะครับตอนนี้นะ
ใช่แล้ว ครับ
อ่ะมาต่อกันเลยนะครับต่อกันที่ฝั่งคนขับกันบ้างนะครับเห็นไหมฮะ
โอ้โหสวยงามมากบอกเลยสวยงามไม่แพ้ตัวอื่นแน่นอนกริบกันเลยนะครับผมได้เขาไม่มีขาดหนังไม่มีปีเช่นกันนะครับผมสภาพ
ดูดิ ครับ ครับ
คือสวยงามเลยนะครับ
ครับ
มาต่อกันที่พวงมาลัยเลยนี่พวงมาลัยเดิมๆของเขาอย่างนี้นะครับผมก็บอกเลยว่าสภาพสวยงามเลยนะ
ดูดิพวงมาลัยยังสวยอ่ะ
หนึ่งเก้าแปดแปดอ่ะพี่ก๊อฟ
ใช่
หนังยังไม่แตกเลย
ใช่
บอกเลยว่าสภาพพวงมาลัยของเขาคือสวยงามเลยนะแล้วก็โลโก้ Mercedes-Benz นี่ก็ยังถือว่าคงสวยงามเลยนะอาจจะมีลอกล่อนตามกาลเวลานะแต่บอกเลยไม่น่าเกลียดนะ
ครับ
คุณผู้ชมได้ความเก่าเดิมของเขานะครับผม
ครับ
นี่เลยมาต่อที่เรือนไมล์นะครับเรือนไมล์เขาก็ถือว่าสภาพยังคงใสสวยอยู่นะครับ
ครับ
รถคันนี้วิ่งมา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันแปดสิบสอง อันนี้หน่วยเป็นไมล์นะ
ครับ
แต่ว่ามิเกีย
ไม่การันตีเลขไมล์นะ
ใช่อันนี้ไม่ได้การันตีเลขไมล์ว่าเป็นไมล์แท้หรืออะไรแต่ว่ามิเกียตอนที่อยู่หน้าเครื่องอ่ะผมลืมบอกคุณผู้ชมไปหนึ่งอย่างเลยนะ
ครับ
คันนี้เพิ่งมีการเปลี่ยนเป็นเครื่องเปลี่ยนเครื่องมาใหม่
ตรงบล็อกตรงรุ่น
เป็นบล็อกเดิมตรงรุ่นเหมือนเดิมมาเลยนะเพราะว่าก่อนหน้านี้มันเป็นเครื่องตัว
ครับ
เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์
ครับ
เขาก็เปลี่ยนเป็น เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ เหมือนเดิม
ครับ
แล้วเครื่องเปลี่ยนมาเพิ่มประมาณปีหกสามเอง
โอ้โหเพิ่งเปลี่ยนมาเลย
ใช่
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมได้เครื่องสดแน่นอน
ใช่แล้วครับผม
ลงเล่มแล้วเรียบร้อยด้วย
ใช่ก็สำหรับคุณผู้ชมที่อยากใช้งานก็บอกเลยว่าเครื่องเพิ่งยกมาใหม่ด้วยก็สบายใจได้เลยนะครับผมอ่ะต่อกันที่เบาะหลังเลยนี่เปิดออกมาเป็นไงตอนหลังที่เราบอก
ครับ
อันนี้เราไม่แกะแล้วกันนะ
ครับ
ให้คุณผู้ชมที่ซื้อไปไปแกะด้วยมือคุณผู้ชมเองเลยนะครับผมสภาพนี่ห่อหุ้มมาสวยงามเลยนะครับผมแล้วก็หนังเขาก็ยังคงใหม่สวยงามมากๆเหมือนกันนะครับผมทั้งตัวพนักพิงทั้งตัวรองก้นเลยนะแล้วก็นี่ที่เท้าแขนอ่ะลืมขอโทษ
ไปแกะเอง นะครับ อยู่ด้านล่างหนึ่งสองสามอ่า
หนึ่งสองสามเขาต้องดึงล่างนี่
ใช่
ก็ยังคงอยู่สวยงามใช้งานได้ปกตินะครับผมแล้วไกที่ดึงล่างเขาเห็นไหมก็ยังคงใช้งานได้ปกตินะครับผม
ครับ ครับ
ย้อนกลับมาหน่อยเมื่อกี้แม่ลืมไปได้ยังไงสิ่งสำคัญของคันนี้เลย
ดูดิ คันนี้ได้หลังคามีรูมาด้วย
ใช่อันนี้คือเราเปิดไว้เนี่ยเพราะเราอยากให้ผู้ชมเห็นแสงภายในให้มันชัดเจนสภาพบอกว่ามันสวยงามมากแค่ไหนนะครับผม
ครับ
กลไกเขายังคงใช้งานได้ปกตินะครับผมอ่ะขออนุญาตเปิดสวิตช์กุญแจสักครู่นะครับนี่เลย
ครับ
นี่เป็นไง
เป็นไง
ไม่ใช่มีแล้วใช้ไม่ได้นะมีแล้วใช้งานได้ด้วยนะครับผมนี่ปิด
บางคันไม่มีซันรูฟนะผมบอกก่อนนะ
นี่เป็นไงเปิดปิดโชว์เลยนี่เป็นไงใช้งานได้ปกติแบบล้างเขาลื่นๆด้วยนะ
ดูดิ โอ้โห ครับ
นะปิดคีย์ด้วยนะเนี่ยกดจิ้มเล่นเลยเนี่ยเป็นไงบอกเลยว่าสวยสมบูรณ์มากๆครับ
เฟี้ยวว่ะ ทดลองขับจริงนะครับกับเจ้า สองแปดศูนย์ ซี อี คันงามคันนี้นะครับคุณผู้ชมครับก่อนอื่นผมจะให้คุณผู้ชมได้ดูด้านหลังก่อนนะครับที่เขา restore เบาะทุกอย่างมาแล้วนะครับทุกอย่างอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับผ้าหลังคาเธอนะครับเห็นไหมฮะสวยงามนะครับนี่เลยนะครับพวงมาลัย
เนี่ยสวยงามนะ
คอนโซลนะครับคอนโซลอาจจะมีเป็นแตกลายงาบ้างเป็นเส้นเล็กๆเป็นริ้วๆไม่น่าเกลียดนะครับคุณผู้ชมครับไม่น่าเกลียดจะปูพรมก็ได้หรือจะทำยังไงก็ได้แล้วแต่บอกเมกะโมโตมานะครับเราวิ่งทำให้ได้นะครับแต่บอกเลยว่าไม่น่าเกลียดมันลอยกระจิ๋งหลิงแทบมองไม่เห็นนะครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับเพราะว่าคนซื้อบางคนเรื่องมันเยอะครับอ่าเห็นไหมฮะ
ริ้วๆ ใช่ ใช่ ใช่ครับ ก็นิดนึงแหละเพราะว่าคือต้องขออนุญาตขออนุญาตนิดนึงนะไม่ได้ไม่ได้เท้าความหรือไม่ได้ว่าใครเลยนะแต่ว่า
ครับ ครับ
คือ มันเป็นรถคลาสสิกอะ
ใช่
บางทีเจอลูกค้าบางคนแบบโอ้โหเทียบกับรถป้ายแดงเลยอย่างนั้นเราก็เหนื่อยนะ
คุณเจอลูกค้าประจำผมนะแต่คนที่เข้าใจเรื่องรถคลาสสิกนะไม่ได้มีแค่คนเดียวนะครับ
ครับ
แต่ละคนซื้อกันเป็นสิบคันนะครับซื้อจากผมนะครับเขาเข้าใจในรถคลาสสิกว่าสภาพที่ได้จากผมเนี่ยถือว่าเทพและสวยแล้ว
ก็สถิติสูงสุดเราตอนนี้ซื้อซ้ำนะ
นะครับ ใช่
วันนั้นนับเล่นๆเกือบสี่สิบคัน
ต่อหนึ่งคนนะ
หนึ่งคนซื้อไปอ่ะ
ต่อหนึ่งคนนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับตอนนี้ที่เขาไปเก็บเป็นสินทรัพย์เนี่ยเขาไปเราจีบขอปล่อยต่อ
เขาไม่ขาย
ซื้อมาก็ไม่ขายนะครับเป็นไง
ใช่ มีบางคันเราขายไปจำได้มีอยู่บางคันเราขายไปสองแสนกว่าบาทตอนนี้ราคาตลาดห้าแสนกว่าเฉยเลย
เป็นไง ใช่
แล้วเขาไม่ขายเราด้วยนะ
ใช่ครับอ่าเดี๋ยวให้ดูนะครับว่าสลูปนะครับเธอใช้งานได้ปกติจัดให้อีกรอบหนึ่ง
นี่
นะครับ
feel มันดีมากเลยนะ
ดูดิ
ขับรถคลาสสิกเปิดแบบเปิดหลังคารับแสงแดดอย่างนี้นะ
ใช่ อ่าปิดนะครับและอย่างที่บอกไปนะครับว่ารถคันนี้แอร์เย็นนะครับ
ใช่
สวยอย่างเดียวไม่พอแอร์เย็นด้วยช่วงล่างดีด้วยนะครับนี่ผมนั่งข้างหลังนะคุณผู้ชมลืมบอกไป legroom ยังพอเหลือนะครับถือว่านั่งได้สบายไม่น่าเกลียดนะครับ
นี่รถคูเป้นะ
ใช่ ตัวถังเขายาวนะอย่าลืมยาวเลยนะครับอ่ะไปครับ
ใช่ อ่ะไปแล้วนะ เออ
นะครับความแรงไม่ต้องพูดถึงนะครับรถคลาสสิกแบบนี้ค่อยๆไต่รอบนะครับคุณผู้ชมครับเขาจะไม่ได้ออกตัวกระชากหลังติดเบาะนะครับ
นี่ ใช่แล้วครับผมก็ ใช่อ่ะอีกทีนี่เห็นปะไม่มีกระตุกไม่มีสะดุดนะเห็นไหม
อ่าไปนะครับเห็นไหมฮะ ดูดิ เห็นไหมฮะขึ้นนิดนึงระวังนะครับคุณด้านหน้าอ่า
เห็นไหม นี่ เพราะว่าตอนนี้ความเร็วเราค่อนข้างต่ำด้วยแหละมันก็เลยไม่สามารถลงเกียร์ต่ำไปกว่านี้ได้
ใช่เพราะว่ารถค่อนข้างติดนะครับคุณผู้ชมแต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูโล่งๆนิดนึงอ่ะ
ใช่แล้วครับผม เดี๋ยวขอดู ดูช่วงโล่งๆให้นิดนึง
นะครับ รถพวกนี้นะครับจังหวะที่จะแรงเนี่ยคือตอนที่เขาลอยลำแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ อ่านี่ขอแบบค่อยไต่ไปแล้ว
อ่า เห็นไหมฮะ
นี่นะก็ไม่มีสะดุดนะ
นี่ฮะดูดิ คือแรกไหม
นะ
เป็นไงไม่สะดุดด้วยนะ
นี่
ระวังข้างหน้านะครับพี่อุ้มแหม
นี่พนาเมล่าเลยนะ
<laughs> อ่า
ก็เครื่องยนต์ถือว่าสมบูรณ์เลยนะสำหรับเจ้าเครื่อง
ครับ
เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ที่เราที่ผมบอกไปแล้วว่าเขาเจ้าของเก่าได้มีเพิ่งมีเปลี่ยนเครื่องไปด้วยเป็นบล็อกเดิมตรงรุ่น
ครับ ครับ
ก็คุณผู้ชมก็ได้ความเดิมๆความคลาสสิกนะเพราะว่าถ้าสายกับเขาเรียกสายเก็บแล้วกัน
ครับ
สายเก็บเครื่องเดิมยังไงมูลค่าก็เพิ่มขึ้นทุกวันแน่นอน
ครับ
แล้วก็ความสมบูรณ์เครื่องยนต์เขาก็ถือว่าสมบูรณ์เลยครับผมเกียร์ก็ปกตินะครับผมก็เวลาขับไปก็เปลี่ยนนุ่มๆปกติเลยไม่มีกระตุกไม่มีกระชากนะครับ
ครับ
แล้วก็ช่วงล่างที่ก็บอกไปแล้ว มันสมบูรณ์เหลือเชื่อ
เซอร์ไพรส์อ่ะ ผมบอกเลยคุณนั่งรถคันนี้นะครับนั่งช่วงล่างเขาคุณเซอร์ไพรส์อ่ะ
ใช่
นี่มันนิ่มขนาดนี้เลยเหรอ
แล้วก็สมบูรณ์ด้วยนะ ไม่กุกกักเลยนะ
ใช่ครับ
คือต้องบอกว่าเจ้าของเก่านี่คือตอนที่เราไปซื้อนี่แบบ จะขายหรือจะไม่ขายดีนะ
ใช่ครับ
เราเลยต้องแบบ ขายเถอะเอาขึ้นสไลด์เลยกลับเลย รีบๆเลยรีบก่อนเลย
ใช่เขามี ซี อี เนี่ยอยู่สองคันนะ
ครับ
แล้วก็มีเซกอีกนะโอ้โห
โอ้โหนะ แล้วเสร็จเขาโคตรสวยเลยนะ
ใช่นี่คือแบ่งมาให้เราคันหนึ่งนะครับแบ่งมาก็สภาพนี้ถือว่าสวยแล้ว
สวยมากเลย ใช่ ใช่
สวยเชื่อก๊อฟเถอะ
ใช่
เออ
คือ
นะไม่รู้จะพูดไงแล้วเนี่ย
เพราะว่า ซี อี อ่ะต้องคุณผู้ชมต้องลองหาดูนะว่า C เพราะว่า ซี อี สวยๆในตลาดจริงๆ คือมันน้อยมากนะ
ใช่ครับ
สภาพเราได้มาสภาพนี้พอเรายังรู้สึกเฮ้ยมันสวยแล้วอะเพราะว่าถ้าคุณผู้ชมลองไปหาบอกเลยนะเหนื่อย
ใช่ครับ
แล้วกว่าจะหาแบบ
ใช่
รถที่มันแบบอ c เซสซอรี่ครบๆได้แบบคันนี้
ครับ
เหนื่อยนะหายากมาก
เหนื่อย
อย่างคันนี้คุณผู้ชมได้ไปพื้นฐานเนี่ยบอกเลยว่ามันโชว์ได้แล้วอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อาจจะมีแค่เก็บ detail เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองแล้วก็กระบวกกับสิ่งที่เราจะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยบอกเลยว่าคุณผู้ชมเอาไปใช้อะ ฟิน
คือสภาพนี้ผมบอกเลยก็ขับออกงานได้เลย
ใช่
ราคาที่ผมจะเปิดให้กับผู้ชมคุณผู้ชมในตอนท้ายนะครับผมบอกเลยนะครับว่าราคานี้ไม่ลดเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับอ่าเราจะได้ฟังให้ชัดเจนกันทั้งสองฝ่ายนะครับ
ครับ
แม่ลงๆหน่อยได้ไหมเนี่ย
มันรถเรามาช่วงเย็นแล้วนี่สิ
เออ ลงๆหน่อยได้ไหมอีกสักหน่อยอ้าวนิดนึงนิดนึงก็ยังดีอ้าวเป็นไงเป็นไง
ทั้งเสียไปทั้งทอน้ำทอนาเมล่าเลยนะ
อ่า อ้าวไป
อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงเดี๋ยวขออนุญาตทิ้งคันหน้าหน่อยแล้วกัน
ครับ อ่า อ่าเป็นไงเนี่ยนะครับไปแล้วนะครับค่อยๆไต่รอบแล้วนะครับดูเธอวิ่งสิ
เดี๋ยวเออ
ดูเธอวิ่งสิเร็วนะครับคุณผู้ชมครับเอ้ยเร็วนะครับดูสิครับดูสิครับช่วงล่างนะครับ ดูสิครับพอแล้วครับพอแล้วครับพี่อุ้ม
ไม่พอ
เอ้ยอุ้มไอ้อุ้ม
ไม่พอ
โอ้ยเร็วเร็วอุ้มพอแล้ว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  โอ้โห เฮ้ยเบรกเบรก โอ้โหโอ้
ว้าว
โห
ขออภัยคุณผู้ชมบนท้องถนนด้วยนะครับ
ถนนก็ตกใจรถคุณปู่วิ่งได้ขนาดนี้เหรอ
โอ้ยก็บอกแล้วรถมันขับดี
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับกับเจ้า W หนึ่งสองสาม ซี อี Coupe คันนี้นะครับงามพอไหม
โหผมว่า
ผมบอกเลยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยไปได้รถที่จะต้องเอามาปั้นเนี่ย
เหนื่อย
หมดเป็นแสนนะครับ
ใช่
เผลอๆจะทะลุราคาตัวรถอีก
ใช่
ไหนจะปั้นเสร็จแล้วไหนต้องมาหาอะไรไหนจะต้องทำภายในไหนต้องทำโน่นทำนี่คันนี้ผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับผมขายรถคลาสสิก
ใช่ ครับ
ไม่ได้ขายรถสภาพป้ายแดง
ใช่
ถ้านักสะสมมาเห็นสภาพนี้ผมบอกเลยว่าว้าว
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าคุณเคยเล่นรถป้ายแดงมาก่อนเล่นรถปีใหม่ๆมาก่อน
ครับ
มาเจอครั้งแรกผมบอกเลยว่า อย่าเพิ่งเริ่ม
ใช่
นะครับ
อาจจะแบบไม่ถูกใจ
ใช่ไปทำความคุ้นเคยทำความเข้าใจกับคำว่ารถคลาสสิกมาก่อน
ใช่ครับ
สภาพนี้ผมก็ถือว่าสุดแล้ว
ใช่
สิ่งที่คุณผู้ชมต้องต้องทำนะครับผมย้อนกลับไปอีกรอบนึงอย่าลืมนะครับเปลี่ยนยางขอบกระจกนะครับไม่สะดวกให้ทางร้านเบิกให้ได้
ใช่ ใช่ เพราะว่าถ้าผมส่วนถ้าถ้าส่วนตัวผมนะ
นะครับ เออ
ผมนับว่าคันนี้พื้นฐานมาดีมาก เพราะว่า accessory รอบคันเนี่ยเขาอยู่ครบ
ดีมาก ดูช่วงล่างนี่โคตรดีเลยอะ
โอ้โห แล้วแอร์หนาวอะ
แอร์หนาวนั่งนิ่มขนาดนี้
รถคลาสสิกแอร์หนาวอะ
ใช่นะครับและอย่าลืมนะครับว่าเธอเป็นตัว สองแปดศูนย์ ซี อี นะครับเป็นตัวหกสูบแล้วมีซันรูฟอีกต่างหาก
ใช่ ใช่
โอเคไหมเดี๋ยวผมให้ราคาไปแค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทแล้วกัน
โอ้โหโคตรถูกเลยนะ
ถูกไหม
กับรถสภาพนี้ก็ผู้ชมเห็นในตลาดดีตอนนี้สี่กว่ามีห้ากว่ายังมีเลยนะ
ห้ากว่ามีถูกต้องนะครับแค่สามแปดเก้าอีกนิดนิดหน่อยหน่อยไปทำกันเองแค่ยางขอบกระจกเอง
ครับ ใช่
อย่างอื่นถ้าอยากจะสวยงามกว่านี้ก็ลองดูแล้วกันว่าทำอะไรได้บ้าง
ใช่ครับ
นะครับส่วนสิ่งที่ผมจะทำให้มีแค่สองอย่าง
ครับ
นั่นก็คือเรื่องคอมแอร์ที่ดัง
ครับ
นะครับอันนี้ผมชัดเจนเลยนะ
คอมไม่ได้ดังพี่สายพานสายพาน
อ่ะ สายพานแอร์ที่ดัง
ครับ
และสองนั่นก็คือกระจกฝั่งคนนั่ง
ครับ
นะครับอันนี้ทำให้ฟรีนะครับจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับเมกะโมโตครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้านเมกะโมโตนะครับ